สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Channel ของ Loma พยากรณ์นะคะสำหรับช่วงนี้ใครที่ต้องการเสริมในเรื่องของความมงคลต่างๆ เข้าไปในแฟนเพจ Facebook Loma พยากรณ์ search ตามนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้แม่หมอ Loma ก็จะมีภาพ wallpaper แจกให้ฟรีด้วยนะคะ สามารถนำไปใช้ไปดูได้เลยเนาะอยู่ในเพจค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำดวงปักรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ เราก็จะทำนะคะแบบฉบับสั้นๆนะคะเหมือนเดิม แล้วก็ดวงของเราเป็นดวงแบบทั่วไป ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถือว่าเป็นการดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางชีวิตไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ หล่นเลยใบแรก เรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานการเงินก่อนเลย ขอไพ่สามใบค่ะสำหรับเรื่องการงาน มาดูการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ การงานของชาวลัคนา จะบอกว่าใบนี้หล่นนะจ๊ะ <laughs> The Sun ค่ะ หล่นลงมา ชาวลัคนาราศีกรกฎตามด้วยแปดเหรียญนะคะ และก็สิบไม้เท้า Ten of Wands ขึ้น จะบอกว่าการงานในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวกรกฎค่ะ จริงๆ คุณมีช่องทางมีหนทางที่สว่างสดใสรอคุณอยู่นะ นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ใครที่ตอนนี้กลุ้มใจในเรื่องของงาน มันจะมองเห็นทางออก มันจะเจอช่องทางที่ ที่ทำให้คุณได้พบกับทางสว่างอะ แล้วก็งานของคุณเนี่ย จะเกิดจากการที่คุณเนี่ยได้มีโอกาส ลงมือทำนะ หรือ หรือว่าถ้าคุณอยากจะได้เงินเนี่ย คุณก็ต้องทำเองเนี่ย จะเห็นเลยคนกำลังแบบ ตอกอะไรสักอย่างตอกเหรียญนะคะ คุณทำเองแล้วก็มันอาจจะเป็นงานเฉพาะอย่างอย่างเช่น เป็นงานเฉพาะด้านอะที่คุณแบบที่คุณต้องทำแค่คนเดียวอย่างเช่นงานกราฟิกดีไซน์อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นงานที่ ที่ทุกคนไม่สามารถมาทำแทนคุณได้อะอืม ดังนั้นนะงานของคุณนะมีช่องทางเยอะมันเป็นงานที่คุณต้องทำเอง คุณก็ต้องย่อมพบกับความเหนื่อยนะนะคะสิบไม้เท้าขึ้นมาคือคุณ เอาล่ะคุณต้องทำใจอะว่าเดือนนี้มันมีช่องทางก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้ คุณแบบเหนื่อยด้วยด้วยแบบโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่แบบคนอื่นมาทำแทนคุณไม่ได้หรือว่ามาตัดสินใจแทนคุณไม่ได้มันเป็นคุณคนเดียวที่ที่จะทำได้อะอืมนะคะดังนั้นคุณก็เลยต้องยอมรับว่าเออเอาล่ะเหนื่อยก็เหนื่อยวะเป็นไงเป็นกันนะคะมีหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องทำแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสำเร็จจากความอดทนจากความพยายามของคุณนะคะชาวกรกฎ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การงานถือว่าสู้สู้ได้นะคะ ลุยได้ พบหนทางสว่างไสวเหนื่อยหน่อย แต่อร่อยนะ <laughs> เหนื่อยหน่อยแต่ว่า แต่ว่ามันก็แบบ เป็น เป็นงานที่คุณจำเป็นต้องทำนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเงินนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ เงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนนี้ ขอไพ่สามใบ โอ้ยหล่นลงมา อันนี้ติดกันไหมเนี่ย โอเค เงินในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง Page of Wands นะคะ Ace of Cups King of Swords ขึ้นมา คือจะบอกว่าการเงินในเดือนนี้ของคุณน่ะนะคะ ไพ่ ไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมา เขาบอกบอกว่าจริงๆการเงินเนี่ยต่างๆเนี่ยคุณก็ จะได้รับโอกาสเรื่องของงานเรื่องของเงินเข้ามานะ ถ้าสมมุติคุณทำโปรเจกต์งานได้สำเร็จน่ะ ผลตอบแทนมันก็ ย่อมคุ้มค่ากับที่คุณรอคอยอยู่แล้วนะ นะคะ เหมือนคุณเนี่ยกำลังมองไปรอคอยเวลาโอกาสต่างๆ แล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมาซับอ่ะ บอกว่า จริงๆอ่ะ คุณก็จะโชคดีในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะในเดือนนี้นะคะ จะมีอะไรต่างๆเข้ามาแบบ อาจจะแบบโปรเจกต์ที่คุณกำลังตั้งใจจะทำอ่ะ เออ มันก็จะเป็นเรื่องของรายได้ที่คุณค่อนข้างน่าพอใจนะคะ King of Swords บอกมาว่า ถ้าถามเรื่องเงินน่ะ คุณว่าคุณเนี่ยอดทนแหละ คุณเข้มแข็งในการทำงานทำโปรเจกต์ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณอดทนน่ะ มันจะไม่สูญเปล่า มันจะตอบแทนเรื่องของรายได้เป็นที่น่าพอใจ นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่เงินอาจจะไม่ได้ขึ้น แต่ไม่เป็นไรโดยรวมนะคะ มองว่าคุณพอทราบผลตอบแทนอยู่แล้วของโปรเจกต์นี้หรือว่างานครั้งนี้ หรือว่าบางงานที่ อ่าอย่างเช่นเนาะ งานค้าขายอ่ะ ต้อง ต้องเป็นงานเนี้ยที่คุณต้องพูดค้าขายด้วยตนเอง มันถึงจะมีคนซื้ออะไรอย่างเงี้ย นะคะ การจะบอกว่าขอไพ่สรุปหนึ่งใบ แบบบางงานค้าขายต้องเป็นแบบ ลูกค้าแบบว่าติดคุณอะ ต้องเป็นคุณมาไลฟ์สด เพราะว่าถ้าคุณไม่ไลฟ์สดก็อาจจะไม่ได้เงินตรงนี้ คือคุณยอมรับกับการเหนื่อยนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปเรื่องของงานของเงินของชาวลัคนา ราศีกรกฎเดือนพฤศจิกายนนะคะ หล่นหนึ่งใบขอหนึ่งอีกหนึ่งใบค่ะ บทสรุปเรื่องของการงานการเงินเนาะ โอเค อู้ Queen of Pentacles ใบที่หล่นนะ อืม Three of Swords นะคะ บทสรุปนะคะ บอกเลยว่า คุณน่ะถือถึงเงินอยู่ <laughs> บทสรุปเนี่ย คือคุณเป็นคนที่ก็ค่อนข้างหาเงินเก่งนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ มองว่าพฤศจิกายนมันน่าจะไปได้แบบไม่น่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรมากนะคะ สามดาบขึ้นมา มุมบอกว่าบางครั้งเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกที่ขัดแย้งกับตัวเองนะ แบบด้วย ด้วยมันเป็นงานที่คุณต้องทำแล้วก็ตัดสินใจเอง มันก็เลยทำให้ความรู้สึกคุณแบบ เฮ้ย บางทีฉันยังไม่พอใจ หรือว่าคุณแบบเหมือนทะเลาะกับตัวเองอะใน ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องเครียดนะ ค่อยๆทำไปค่ะ อย่างน้อยก็คือหน้าไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมัน work อยู่นะ มันดีอยู่นะนะคะ ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ เรื่องของงานของเงินเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่า ความรัก ของชาวลัคนาราศีกรกฎ เริ่มจากคนโสด คนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน จะมีใครเข้ามาหาคุณไหมนะคะ คนโสดค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะ คนโสดในเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ จะมีใครเข้ามาหาคุณไหมคะ ความรักคนโสด Nine of Swords ขึ้นมา เก้าดาบขึ้นมาเลย Strength Temperance อืม คืออย่างนี้ค่ะ เก้าดาบขึ้นมา <laughs> คนโสดถึง คนโสด เออ ถึงขั้นกุมขมับคิดมากเลยว่า โอ๊ย อะไรมันจะอ้างว้างขนาดนี้ อะไรมันจะแบบคิดมากเครียดวิตกกังวลขนาดนี้นะคะ คนโสดค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ทำอะไรอย่างอื่น หรือว่า คุณเนี่ยอาจจะได้พบในเรื่องของแบบ สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าไพ่แบบ บุคคลยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ อืม Strength ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยมองว่า ในเดือนนี้ คุณน่ะเป็นคนที่แบบพึ่งพาตัวเองมากกว่า คุณแบบอยู่กับตัวเองนะคะ Temperance ยังขึ้นมาซับอีกว่า คุณเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่า หรือว่าคุณเนี่ยกำลังชั่งน้ำหนัก ชั่งความรู้สึกอยู่นะคะ เหมือนประมาณว่า เออ ถ้าแบบ ถ้าแบบมีแฟนก็คงจะดีนะ หรือว่าไม่มีแฟนก็อยู่ได้ นะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงอีกบ้างคะ ขอไพ่สามใบ ความรักคนโสดค่ะ เป็นอย่างไรอีกบ้างคะ ความรักคนโสด Five of Swords นะคะ คือคุณก็เป็นคนค่อนข้างดื้อนะ ถ้าคนเข้ามาหาคุณอ่ะ คุณก็มีความรู้สึกแบบว่ากึ่งเรื่องมากอยู่นะคะ เหมือนแบบ ที่คุณเครียดวิตกกังวลบางครั้งเนี่ยก็แบบมันยังไม่ถูกใจอ่ะ อืม นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles ขึ้นมาอีก หกเหรียญนะคะ ก็ยังขึ้นมาบอกว่า บางครั้งน่ะ คุณก็ต้องแบบว่าในเรื่องความรักเนาะ คุณก็ต้องแบบ ลด ลดอะไรบางอย่างในความรู้สึกในความคิดคุณลงบ้างนะคะ หรือว่า เอาง่ายเนี่ยเห็นเด็กที่พยายามแบบ บริจาคเงินไปมาไหม คือมันเป็นความคิดบางอย่างของคุณที่บางครั้งอ่ะ คุณเป็นคนตั้งเป้าสูงเกินไป คุณก็ต้องลดหรือปรับลงมาบ้างนะคะ ไพ่เดทขึ้นมาเลย มองว่านะคะ ความเรื่องมากของคุณ ความเอาแต่ใจของคุณอ่ะ เออ ความแบบคิดเยอะของคุณมันทำให้ เดือนพฤศจิกายนนะ คนโสดคุณน่าจะอยู่คนเดียวไปก่อนนะ อืม ขอบทสรุปคนโสดหนึ่งใบค่ะ คนโสดราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบทสรุปหนึ่งใบ The Lover นะคะ บทสรุปเนี่ยถ้า The Lover ขึ้นมาเลยเนาะ ไพ่เดทเนี่ยอาจจะมีการจบความคิดความสัมพันธ์บางอย่าง บทสรุปเนี่ยคือจริงๆคุณอ่ะมีโอกาสได้พบความรักนะที่ดีที่สมหวัง ที่ถูกใจ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกก่อน หรือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ บางทีคุณก็อาจจะมองว่ามีหลายอย่างที่มันสำคัญกว่าความรักนะคะ คุณกำลัง คุณกำลังชั่งน้ำหนักดูอยู่ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีคนที่บ้านที่แบบว่าต้องดูแล มันก็เลยทำให้คุณแบบ ตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน นะคะ ก็มีโอกาสเป็นได้ มองว่าเดือนนี้นะ คุณลองอยู่กับตัวเองไปก่อนนะ คนโสดไม่ต้องคิดมากค่ะ พฤศจิกายนอยู่แบบ อยู่แบบกับสัตว์เลี้ยงกับแบบว่าหนังละครซีหลอกซีรีส์ไปนะคะ หาความสุขให้ตัวเองตอนนี้คุณกำลังสบายอยู่นะคะ กับชีวิตโสดของคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกแบบกลุ้มใจอะไรมากมายนะคะ อาจจะแบบเครียดวิตกกังวลไปบ้าง แบบบางทีทำไมฉันไม่มีแฟนเหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคุณก็ไม่ได้กลุ้มมากหรอกนะคะ ลึกๆคุณก็ไม่ได้อยากจะมีอะไรขนาดนั้นนะคะ คนโสด เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องความรักของคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ โอเค Two of Cups Knight of Cups Ace of Pentacles คนมีคู่ขา <laughs> คุณแบบว่าเดือนนี้นะ บอกเลยว่า Two of Cups ขึ้นมา เหมือนมันเป็นความรู้สึกนะที่แบบว่า คุณหรือคนรักที่กำลังงอนอะไรกันอยู่ก็อาจจะแบบกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือนะคะ คนมีคู่เนี่ยมันเป็นจุดที่คุณรู้สึกแบบว่าอาจจะอยากขยับขยาย อาจจะมีการพูดคุยเรื่องของการมั่นหมายกันก็เป็นได้ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้คุณและคนรักของคุณเนี่ยอยู่ในจังหวะที่แบบโอ้โห หวานนะคะ โรแมนติก แล้วก็มีความคิดที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ บางคู่อาจจะมั่นหมาย หรือบางคู่อาจจะมี plan นะคะ ที่จะคุยเรื่องแต่งงานกันเลยก็เป็นได้ บางคู่อาจจะแต่งงานกันในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็แปดเหรียญขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าพวกคุณน่ะดูแลซึ่งกันและกันน่ะ เออ เป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างแฮปปี้นะ พวกคุณอยู่กับความ ความสุขของกันและกันนะคะ พวกคุณมองแบบ มองอนาคตที่จะมีกันอยู่อะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะ น่าอิจฉา <laughs> คนมีคู่นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน และนะคะ ไพ่อยากจะโอ้หล่นเยอะเกินสักครู่ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะสำหรับคนมีคู่ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญขึ้นมา The Hangman Ten of Cups เอาจริงๆขึ้นแต่ไพ่ดี มี มีไพ่แค่ The Hangman ขึ้นมามองว่าคนมีคู่ คุณเนี่ยก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับได้ยินเรื่องดีๆ คือมองว่าบางคู่อาจจะมีโอกาสแต่งงานกันในเดือนพฤศจิกายนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ หรือบางคู่เนี่ยได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการมั่นหมายก็เป็นได้ เป็น เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎโดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ย คุณจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแฮปปี้นะคะ แต่บางท่านสงสัยว่าทำไม The Hangman ขึ้นมา อือฮึ The Hangman เนี่ยก็คือบางครั้งนะคะ บางคู่อาจจะได้พบกับเรื่องราวที่ผิดหวังก็เป็นได้นะ แต่มันขึ้นมาแค่ใบเดียวไง ซึ่งในใบที่แบบเราดูประกอบกันอะมีแต่เรื่องดีๆ ดังนั้นมองว่าบางครั้งที่คุณมี เอ่อ มีความรู้สึกหรือวางแผนหลากหลายเรื่องราวกับคนรักของคุณ มันก็อาจจะมีเรื่องราวให้ไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง นะคะ The Hangman มันเป็นความรู้สึกที่ อยู่ดีๆแบบอยากหยุดนิ่งหยุดชะงัก แต่บางคู่อาจจะมีโอกาสแบบเลิกรากันก็เป็นได้ แต่ แต่ยากอะ เดือนกรก เอ่อ เดือนพฤศจิกายนค่อนข้างยากที่จะเลิกรากัน เพราะว่าไพ่ซับออกมาเป็นไพ่ของความสมหวัง ดังนั้นมองว่าเดือนนี้คนมีคู่บางคนอาจจะมี ปัญหากัน อย่างเช่นคุณวางแผนเรื่องของการ์ดแต่งงาน อ่า แฟนของคุณอยากได้สีขาว คุณอยากได้สีชมพู เออ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังลงเอยด้วย Ten of Cups เป็นไพ่ที่แบบว่าไพ่ความสุขความรักที่ดีที่สุดเลยนะคะ นั้นมองว่าพอ The Hangman ขึ้นมาแล้วไพ่ซับออกมาเนี่ยแบบ มันดีอยู่แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขอไพ่บทสรุปความรักของคนมีคู่หนึ่งใบค่ะ นะคะ ขอไพ่บทสรุปความรักของคนมีคู่หนึ่งใบ อ้าว The Tower ขึ้นมา อาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ คือมองอย่างนี้นะว่า คุณกับความคนรักอ่ะมีความสุขกัน ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะที่จะเกิดขึ้นกระทันหันได้นะคะ สรุปคือความรักของคุณไปได้ดี แต่ว่าให้คุณระวังเรื่องของการทะเลาะนิดหนึ่งอะ หล่นมาสองใบนะคะ ขอสรุปเพิ่ม King of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles อืม King เหรียญเนี่ยขึ้นมาบอกว่า ความรักของพวกคุณจริงๆ ถ้ามีการปรับความเข้าใจเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะนะคะ มีเรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเกิดขึ้นกระทันหัน บางทีคุณไม่ทันตั้งตัวมันอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles ยังขึ้นมาบอกว่า เดือนนี้ของพวกคุณอะ บางคู่อาจจะเป็นครอบครัวกันได้นะคะ แล้วก็บางคู่อาจจะมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงาน ดังนั้นก็ให้พวกคุณอะวางแผนดีๆนะคะ อะไรที่พวกคุณอะรู้สึกว่า เออ แบบความเห็นไม่ตรงกันก็ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆปรึกษานะคะ ไม่มีอะไรที่ ที่เลวร้ายหรอกเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาดีแล้วนะคะ มี มีแย่แค่สองไพ่เอง นะคะ แต่ก็ โดยรวมยังดีอยู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ แฮปปี้นะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายน บางคู่อาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกันนะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ คลิปดวงปักรายเดือน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ